สวัสดีครับ วันนี้ก็มากับผมช่องตุ้ยพะเลาะ ชาแนลครับ วันนี้ก็อาจจะภาพอาจจะไม่ชัดหน่อยครับผม วันนี้ก็แสงก็ไม่มีแสงครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็กินข้าวอยู่ในครัวครับท่านผู้ชม วันนี้ก็เมนูเด็ดก็มีอะไรบ้างครับผม วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพะเลาะ ชาแนลครับ วันนี้ครับผมจะให้เมนูดูเมนูเด็ดครับผม ที่ผมที่ชอบกินมากครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพะเลาะ ชาแนลครับผม ไป เราจะพาท่านผู้ชมมากินข้าวด้วยกันครับผม นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มีเมนูเด็ดครับ ก็ไข่เจียวครับผม น้ำพริกตาแดงครับ ก็ขาดไม่ได้ก็คือสะเดาครับผม สะเดาขมครับ ก็ข้าวสวยอย่างเด็ดอร่อยครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ไปมากินข้าวด้วยกันครับ ตาแดงครับท่านผู้ชม มาครับ มากินข้าวด้วยกันครับ ทำแบบง่ายๆครับ มันเห็นชัดไหม
หืม
ชัดไหม เห็นหน้าพ่อไหม
เห็น หัวไม่มี
ฮะ
หัวมันไม่เห็น
ไหน
หัวไม่เห็น หัวพ่อไม่เห็น คือครึ่งถ้วย
เห็นไหม
โอเค เห็นละ เมื่อไหร่อ่ะ
ไม่เป็นไร เห็นไหม
เห็น โอเค
อย่างเด็ดอร่อยอ่ะ สะเดาน้ำพริกไข่ คู่กันเลยครับ ไก่ทอด กินแบบไม่ง่ายครับ เนี่ย ก็สะเดาครับ สะเดา นี่เลยครับ แซ่บ นานๆที่ได้กินครับสะเดาครับ มา ครับ โอเคครับผมท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องตุ้ยพาเลาะด้วยนะครับผม ในคลิปนี้ครับผมขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย